ก่อนจะไปเรื่องเหล่านี้นะครับเรามาติดตามพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันนะครับคุณนันทิยาครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสวนป่าเบญจกิติระยะที่สองถึงสามณสวนสาธารณะเบญจกิติ ที่คลองเตยนะคะโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายท่านทีเดียวค่ะไป เข้าเฝ้ารับเสด็จนะคะในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายสวนเบญจกิติค่ะและพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังนายประภาสคงเอียดอธิบดีกรมธนารักษ์เข้าเฝ้าทูลละออง ขออภัยค่ะเข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือว่าเหรียญที่ระลึกประดับประดับแพรแถบนะคะในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณจัดนิทรรศการสวนป่าเบญจกิติ ทอดพระเนตรนิทรรศการที่เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสวนป่าเบญเบญสวนป่าระยะที่สองและสามในสวนสาธารณะนะคะสำหรับโครงการจัดสร้างสวนป่าเบญจกิติระยะที่ สองถึงสาม ดำเนินการออกแบบภายใต้แนวคิดในการสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการปลูกป่าในใจคนค่ะด้วยการเป็นสวนป่าสำหรับคนเมืองที่เชื่อมโยงและเอื้อต่อการเข้ามาทำกิจกรรมและใช้ประโยชน์ในวิถีชีวิตของคนเมืองนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สร้างความผูกพันสำนึกรักในคุณค่าของป่าน้ำและทรัพยากรธรรมชาติในการออกแบบจะเน้นให้มีพื้นที่สวนป่ามากที่สุดค่ะมีพื้นที่ป่าและพื้นที่น้ำถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยมีการปลูกต้นไม้เพิ่มในพื้นที่โครงการกว่า เจ็ดพัน ต้นมีพันไม้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ชนิดค่ะทั้งไม้ใหญ่ไม้พุ่มไม้คลุมดินไม้น้ำและเพื่อให้สวนป่าแห่งนี้สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตนเองจึงได้ออกแบบให้มีบึงน้ำสี่บึงสามารถเก็บเก็บน้ำได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรนะคะที่จะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานครต่อไปในอนาคตด้วย นอกจากนั้นค่ะ ไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะก็จะมีสกายวอล์คค่ะเป็นทางเดินลอยฟ้าความสูง ห้าถึงแปด เมตรนะคะที่สามารถมองเห็นมุมมองระยะสูงเป็นอีกจุดไฮไลท์ของสวนที่ทุกคนสามารถที่จะเดินเชื่อมไปยังส่วนอื่นๆของพื้นที่ป่าได้ในส่วนของงานสถาปัตยกรรมก็ได้ออกแบบอาคารโรงงานผลิตยาสูบเดิมให้เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตการเรียนรู้ที่หลากหลายมีพื้นที่สำหรับการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวงนะคะสำหรับอาคารโกดังเดิมสามหลังได้ปรับปรุงเป็นอาคารกีฬาและได้เปิดพื้นที่กลางอาคารทั้งสี่หลังให้โปร่งโล่งและปลูกต้นไม้เพิ่มกลางอาคารค่ะใช้แนวคิดอาคารสีเขียวเป็นพื้นที่ที่ ประชาชนสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะคะ
ครับ สิ่งที่ สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ทรง ทำเพื่อประเทศชาติเนี่ยนะครับในหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับก็กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญนะครับคุณณัฐยาให้กับหน่วยงานหรือแม้แต่พี่น้องประชาชนเองเนี่ยในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะครับในการสืบทอดสืบฐานสืบสานปณิธานของ พระองค์ท่านนะครับ